อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ พบกันอีกแล้วนะฮะในช่องของผมนะฮะ ก็ ไม่ได้เกี่ยวคล้ายๆจะเกี่ยวหรือมันก็เกี่ยวก็ได้นะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการใช้มอเตอร์ไซค์นะฮะ แต่ว่า จะบอกว่า touring ใช้ อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะฮะพวก racing อะไรอย่างนี้เขาก็ใช้กันนะฮะ เป็นอุปกรณ์สื่อสารชนิดหนึ่งนะครับก็คือวิทยุมือถือ วิทยุมือถือติดตามตัวเนี่ยแหละครับแบบไม่ไม่มีไม่ต้องไปจดทะเบียนไม่ต้องไปอะไรเนาะ นะครับ walkie talkie นั่นแหละฮะครับผมตัวตัวนี้ผม ครั้งก่อนผมไป ไปไปทริปมานะฮะคือไปทริปสามคันนะฮะ ตอนนี้ผม ผมก็ได้อุปกรณ์ตัวนี้แหละนะในการช่วย ช่วยสนทนาช่วยคุยเนาะนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยมันก็ง่ายๆแหละคือเพื่อนๆ search ว่าวิทยุมือถือ Motorola แค่นั้นเองนะฮะราคาก็ดูได้ตามหลายๆหลายๆราคาเลยนะอ่ะในกล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ย มาหนึ่งตัวนะฮะวิทยุหนึ่งตัวอันนี้ใช้กล้องหน้าวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะขอโทษด้วยอ่า อ่าแล้วก็จะมีหม้อแปลงมาให้ครับมีสายชาร์จมาให้นะฮะอันนี้แบตเตอรี่มีมาแล้วในตัวนะฮะแค่นั้นเองแล้วก็ เอ่อจะมีคู่มือมาให้นะครับผม เอ่อ คู่มือไม่อ่านดีกว่านะฮะอืม คือราคามันไม่แพงอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผม ให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วมันใช้งานยังไงนะฮะ นี่เป็นตัวแค่นี้เองนะฮะแล้วก็มันก็จะมี เคสสามารถถอดเคสออกมาได้นะฮะอย่างนี้ก็จะบางกว่าเดิมอีกนะฮะแล้วก็แค่เนี้ยเนี่ย คือประมาณเหมือนเท่าเท่าไฟแช็กซิปโป้อะฮะตัวเนี้ยฮะ นะฮะแล้วก็เสาอยู่ประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะฮะเสาเหมือน โทรศัพท์มือถือรุ่นก่อนๆนะฮะอันนี้นะครับ เคสอ่ะผมใส่เคสไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ใช้สำหรับหูฟังนะฮะ หูฟังนะครับ จะเป็นรูไมค์กับรูหูฟังนะครับก็จะเป็นหูฟังประเภทที่ขึ้นมาแล้วมีไมค์เหมือน Commander ด้วยฮะเราได้พูดครับเวลาเรากดเวลาเรากด กดเรากดที่ตัวเราเลยฮะอย่างเงี้ยกดแล้วตัวเราแล้วเราก็พูดนะลองศึกษาดูเพื่อนๆนะแต่ผมเอามาให้เพื่อนๆอันนี้ผมไม่ได้รีอ่าไม่ได้ขายนะแต่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนเพราะผมเอาไปใช้แล้วมันดีนะฮะแล้วก็มีปุ่ม volume นะครับเอ่อแล้วก็อันนี้ปุ่มปุ่มกดเวลาพูดนะครับแค่นั้นเองนะก็วิทยุมือถือเนี่ยแหละฮะแล้วก็ ยู เอส บี ชาร์จนะฮะ ครับส่วนแบตเตอรี่อ่ะมัน มันเปลี่ยนได้นะมัน มันแกะได้นะฮะแบตเตอรี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ แป๊บ โอ้ยผมไม่เคยแกะไง โอ้โห อ๋อ เหมือนเหมือนแบตเตอรี่โนเกียฮะโอ้โหเล็บเจ็บฮะมันเป็นแบตเตอรี่เหมือนโนเกียแกะได้นะฮะลองไปดูในคู่มือได้นะเอาวิธีการเปิดครับเปิดอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงอย่างนี้เลย เดี๋ยวกดค้างนะ
Power on.
power
Sixteen.
power on สิบหกนะฮะคือเอ่อสิบหกคือคลื่นนะฮะคลื่นนะครับ คลื่นนะครับ power on สิบหกคือเขาเซตมาให้ based on standard เลยนะฮะแล้วก็ ถ้าเปลี่ยนขึ้นก็จะเปลี่ยนอย่างนี้
One.
หนึ่งขึ้นหนึ่ง
Sixteen.
สิบหก ก็ ก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนช่องได้นะฮะอันนี้นะฮะแต่ ไอ้ power on สิบหกเลยก็ใช้ได้เลยฮะเดี๋ยวต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาอีกเครื่องหนึ่งให้ดูนะฮะ ก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้ดูเนาะเหมือนกันเนาะ ครึ่ง อ่ะอีกตัวหนึ่งก็จะ power on สิบหก
Power on. Sixteen.
อ่ะโอเคตอนนี้เรามี power on สิบหกนะฮะ คลื่นเดียวกันแล้วสองตัวนะครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะลองให้ พี่ผมอ่าเอาไปพูดหน่อยพี่เชษ พี่เชษลองพูดกับผมหน่อยตรงนู้นไงพี่ อ่าเดี๋ยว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 ผมให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นตัวตัวตัวพูดนะฮะ ถ้าตัวพูดเวลากดเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะฮะตัวรับจะเป็นสีเขียวเห็นไหม เห็นไหม แต่ถ้าตัวนี้เป็นตัวพูดกดนะฮะ กดไปปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวทันทีนะฮะแล้วก็ volume เพื่อนๆก็เร่งเอาแล้วกันนะฮะ volume ก็คือ volume ลำโพงเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่ามันมันมันชัดหรือเปล่าเห็นไหมกดลำโพงอ่าถ้าถ้าแบบ volume มันมันสูงสุดแล้วมันจะดังนะฮะนะฮะเดี๋ยวให้พี่เชษไปพี่ไปพูดไกลๆนิดนึงนะฮะ อ่ะพี่เชษลองกดพูดมาก่อนเรียกผมอะไรเงี้ย
หยุด
เนี่ยเสียงดังประมาณเนี้ย
หยุดได้ยินไหม
อ่า ได้ยินครับพี่
อ่า ข้างหน้า อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ ตามผมมา
อ่าได้ยินดีพี่ คือเนี่ยแหละ
โอเค
คือแล้วทีเนี้ยเขาเคลมไว้ว่า เขาเคลมไว้ว่าสามกิโล คือเขาเคลมไว้ว่าสามเอ่อ หนึ่งสองสามกิโลเนี้ยแหละแต่ทีเนี้ยมันมีปัจจัยนะไอ้วิทยุอย่างเงี้ยมันก็ ดูว่าเราไปอยู่ในที่ที่แม่งตึกเยอะๆหรืออะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันก็มีรายละเอียดด้วยทีนี้มันมีคำถามหลายคำถามเลยว่าอันเนี้ยมันซื้อเป็นคู่ขายเป็นคู่ถ้ามากกว่าหนึ่งใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูฮะ อ่าของพี่เชษก็ยังอยู่นะฮะของพี่เชษก็ยังอยู่นะฮะ อันนี้สามเครื่องเลยนะฮะใช้ได้ไหม นะครับ Power on สิบหก เหมือนกันนะฮะ ใช้ช่องแรกเลยนะฮะ
Power on. Sixteen.
อ่ะโอเค อ่ะพี่เชษเอ่อพี่เชษเอามาเอาเอามาให้เขาดูหน่อยว่าสามตัวจริงนะฮะ อ่ะพี่เชษยื่นใส่จอพี่ยื่นใส่จอได้ยื่นยื่นให้ดูอ่ะสามจอนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามือซ้ายเนี่ยเป็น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 คนที่พูดนะฮะว่าตัวรับรับได้หมดป่ะ อ่ะเห็นไหม ขึ้นเขียวสองอันเลยแสดงว่า ตอนเนี้ย มันอยู่ในลูปเดียวกันหมดแล้วอ่ะอันนี้ตัวใหม่นะฮะ เห็นนะตัวส่งจะเป็นสีแดงนะฮะอ่ะพี่เชษส่งมั่ง พี่เชษส่งมั่ง
โทษทีโทษที
อ่ะเห็นนะ ตัวส่งจะเป็นสีแดงตัวรับจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ส่วน ส่วนแม่งจะใช้ได้ไกลหรือเปล่าผมคิดว่าคือเราใส่เราผมขี่รถไปด้วยใกล้ๆใกล้ๆกันนะฮะขี่รถไปใกล้ๆกันคือ มันไม่มีทิ้งกัน สองสาม โลอะฮะอืมมันก็เลยใช้ได้นะฮะ อ่าอุปกรณ์เสริมที่เพื่อนต้องมีจะได้ จะได้แบบ อ่าสะดวกใช้มากขึ้นก็คือเอ่อ small talk และไมค์นะฮะมันจะเป็นเส้นเดียวกันเลยนะฮะแล้วมัน มันจะเป็นเส้นเดียวกันนะฮะแล้วมันก็จะเสียบเป็นคู่อย่างนี้เลยนะฮะออกมาแล้วก็เป็น เป็นหูฟังอันนึงแล้วก็เป็นไมค์อันหนึ่งนะฮะแล้วเพื่อนก็เอาไว้ในหมวกกันน็อกหรือจะยังไงก็ช่างครับแล้วเพื่อนๆแค่กดคีย์แล้วเพื่อนๆก็พูดได้เลยเวลาขับรถอาจจะปล่อยมือแล้วกดคีย์แล้วก็พูดได้เลยว่าห้องน้ำนะข้างหน้าเอ่อแวะถ่ายรูปกันหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เออเอ้ยเพื่อนอยู่ไหนแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการสื่อสารที่ดีสำหรับรถทัวริงเดินป่าเอ่อรถแดกรถวงการนะเขาใช้
ก็
มือถือใน
เสียบ
วิทยุมือถือในการพูดอยู่แล้วนะฮะ
เสียบแอสตานะ
โอเคประมาณนี้นะฮะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเป็นทางเลือกนะครับผมเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับรถเหมือนกันนะฮะครับผมสวัสดีครับ